ทำสมาธิไปไม่ว่าจะแนวไหน ถ้าหากเกิดความอึดอัด เกิดโทสะ เกิดความรู้สึกอยากออกจากสมาธิ จะออกแนวรู้สึกมืดๆ แรกๆอาจพอที่จะรู้สึกถึงท่านั่งได้บ้าง รู้สึกถึงลมหายใจได้บ้าง แต่แล้วก็จะค่อยๆ รีลงรีลง กลายเป็นมีความฟุ้งซ่าน โทสะ หรือมีอัดอั้นตันใจเกิดขึ้นเต็มไปหมด มืดฟ้ามัวดิน แล้วก็มองไม่เห็นกาย มองไม่ออกเลยว่า ลมหายใจกำลังเข้า หรือกำลังออกอย่างไร ส่วนคนที่พอจะทำได้บ้าง แค่คุณรู้สึกถึงกายนั่ง รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้า มีลมหายใจออก รวมทั้งรู้สึกว่ายังมีความคิดเอื่อยอยู่ในหัว แค่นี้ก็เรียกว่ามีความสว่างเกิดขึ้นแล้ว แม้สว่างอยู่ในขอบเขตกายแค่นิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นกุศลธรรม ที่ช่วยให้เห็นความจริงเกี่ยวกับกายขึ้นมาได้บ้างแล้ว ขอให้ตรงนี้เป็นจุดนัดพบความเข้าใจด้วยนะครับว่า ความสว่างนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนแสงไฟนีออนเสมอไป เอาแค่คุณเริ่มรู้สึกถึงความเป็นกายนั่ง อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตก็เริ่มสว่างแล้ว ส่วนอีกระดับหนึ่ง จะเป็นความสว่างนวลๆ รู้สึกอิ่มใจรู้สึกสบายใจ บางครั้งเลือนๆเหมือนคิดไปเอง แต่บางครั้งก็เริ่มชัด มีความสว่างแผ่ออกมาเกินกายไปนิดหนึ่ง ถ้าสว่างนวลๆแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้จักจิตเงียบ จากความฟุ้งซ่านได้เป็นพักๆ ถ้าตั้งต้นรู้ออกมาจากจิตที่เงียบเชียบได้ คุณจะเริ่มแยกออกว่า อย่างนี้กาย กายตั้งอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ลมหายใจ ลมหายใจอยู่คนละที่กับกาย อยู่คนละ layer อยู่คนละชั้นกับกาย แล้วก็สามารถแยกออกว่าความคิดฟุ้งซ่านในหัวนี้มาเองไปเอง อย่างนี้เรียกว่าเริ่มแยกขันธ์ได้ คือแค่สว่างนวลๆก็แยกขันธ์ได้แล้ว แล้วถ้าแยกขันธ์ได้นานพอ ก็จะยกระดับสูงขึ้นไป แบบที่เราเรียกกันว่า ตื่นรู้ ประกอบด้วยปัญญาแบบพุทธ เรียกว่าเป็นจิตผู้รู้ ซึ่งก็คือจิตที่ตื่นขึ้นยอมรับว่ากายใจนี่ไม่ใช่ตัวตน ถ้าตื่นขึ้นธรรมดาธรรมดาก็เป็นวิปัสสนาไปเป็นครั้งครั้ง แต่ถ้าหากว่าจิตรวมลงได้ถึงฌาน อย่างนั้นก็คือเข้าถึงมรรคผลนั่นเองเพราะได้พบนิพพาน คือไม่ใช่แค่เข้าใจว่ากายใจไม่ใช่ตัวตน แต่ได้พบธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งที่เป็นต่างหาก เหมือนกับการกลับเหรียญ หรือว่าเปลี่ยนจากพรหมที่อยู่ด้านมีลวดลายพลิกกลับไปเป็นพรหมที่ไม่มีลวดลาย มีความว่างเปล่าและสะอาดตากว่ากัน ถ้าหากว่ายกระดับขึ้นมาจากสว่างนวลได้ ส่วนใหญ่จะเป็นความสว่างจ้าเหมือนสว่างเต็มห้องสว่างเต็มท้องฟ้า แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป พอมีความสว่างขึ้นมาเต็มท้องฟ้า คุณจะนึกว่า ความสว่างนี้คือจิต คุณจะรู้สึกว่าจิตของคุณใหญ่มาก แล้วก็มีความสูงส่ง แล้วก็ติดใจอยู่ว่าตัวเองเข้าถึงสมาธิขั้นสูง หรือเข้ามาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหรือธรรมะอะไรบางอย่างที่เหนือมนุษย์เหนือโลก เสร็จแล้วก็ไปต่อไม่ถูก หรืออย่างมากก็เลื่อนขั้นสมาธิไปเรื่อยๆแล้วก็ติดสมาธิ แล้วก็ติดมโนภาพตัวตนแบบใหม่ขึ้นมา แต่ถ้ามาถึงความสว่างในสมาธิขั้นนี้ แล้วคุณมีความรู้ทางทฤษฎีแบบพุทธประกอบ ก็จะทราบว่า ความสว่างที่คุณเข้าถึงได้นี้ คือสังขารขันธ์ชนิดหนึ่ง พอคุณรู้ว่าความสว่างเป็นสังขารขันธ์ชนิดหนึ่ง อย่างนี้จะไปต่อถูก จะเป็นความสว่างที่มีคุณค่ามหาศาล เพราะว่าความสว่างนี้จะง่ายที่จะแสดงให้คุณเห็นธรรมะทั้งที่หยาบและก็ละเอียดเป็นชั้นๆ จะเห็นได้ง่ายเลยว่า เราสามารถปอกเปลือกสังขารขันธ์ได้ทุกระดับเหมือนกับการลอกกาบกล้วย